15แต่คงไม่หมดมั้งเพราะมันเป้ามีแค่4เอง เป็นไง
ถือว่าไวอะแม่นนะ
ครับ
บางคนเห็นว่าใกล้ๆแค่นี้ ส่วนมากเขาจะคิดว่าเฮ้ยยิงแค่นี้เองเหรอ แต่บางคนให้ยิงยังไม่ถูกนะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยแม็กหนึ่ง15 นัดไม่มีใครยิงถูกเลยสักคน ลองให้ยิงเล่นดู
เอาปืนอะไรมายิงกัน
เรต้าเหมือนกัน
ไม่ต่างกัน
แต่ตรงนั้น น่ารักดี
ใครครับผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงน่ารัก
อะไรนะ
รู้สึกว่าจะมี น้องผู้ชายที่เขาค่อนข้างตุ้งติ้งคนหนึ่งแล้วก็ทอมคนหนึ่ง
โอ้
ยิงเล่น